สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องปืนพ่นสีพื้นนะครับ ปืนพ่นสีพื้นเป็นอุปกรณ์พ่นสีที่หลายๆคนไม่ได้ให้ความสนใจกับมันสักเท่าไหร่คิดว่าปืนพ่นสีพื้นเนี่ยจะใช้ปืนถูกๆปืนอะไรก็ได้มาพ่นแต่จริงๆแล้วงานที่จะทำให้ดีได้เนี่ยมันต้องเริ่มจากพื้นนะฮะพื้นสีจริงแลกเกอร์แต่ถ้าเกิดปืนพ่นสีพื้นเราไม่สามารถให้คุณสมบัติที่ดีสำหรับการพ่นได้อย่างเช่นสีบางตัวบางยี่ห้อผลิตมาเพื่อเป็นสีพื้นกลบรอยเพื่อที่จะกลบรอยเส้นกระดาษทรายเพื่อทำให้เราขัดแล้วก็พ่นสีได้ง่ายขึ้น แต่ว่าเราไม่ได้ใช้คุณสมบัติของสีพื้นตัวนั้นด้วยการที่เรานำปืนพ่นสีธรรมดาที่มันไม่ได้มีคุณสมบัติในการพ่นสีพื้น มาพ่นเพราะว่าสีพื้นเนี่ยถ้าเป็นสีพื้นกลบรอยจะมีเนื้อหนานะฮะ แล้วก็ผสมทินเนอร์น้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้กับปืนพ่นธรรมดาเราไม่สามารถพ่นออกได้นะครับเราก็ต้องผสมทินเนอร์เพิ่มนะครับ แล้วก็พ่นจำนวนหลายเที่ยวขึ้นดังนั้นผมอยากจะแนะนำว่าปืนพ่นสีพื้นเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากนะครับที่จะทำให้คุณเนี่ยจบงานได้เร็วลดปัญหาในการทำงานลดการฟุ้งกระจายลดการใช้ทินเนอร์ลดเวลาในการทำงานหลายๆอย่างจากการเลือกใช้ปืนให้ถูกกับลักษณะงานนะครับปืนพ่นสีพื้นของ SATA ออกแบบมาให้สามารถพ่นสีที่มีความเข้มข้นสูงๆพ่นไปบนชิ้นงานที่เราขัดกระดาษทรายอาจจะเป็นเบอร์ 80 180 ซึ่งสามารถจะกลบรอยเส้นกระดาษทรายได้หลังจากขั้นตอนที่พ่นสีพื้นไปเสร็จแล้วเราสามารถที่จะขัดเตรียมพ่นสีจริงอาจจะด้วยกระดาษทรายเบอร์ 400 พร้อมที่จะพ่นสีจริงต่อไปเราสามารถที่จะลดขั้นตอนในการทำงานการใช้กระดาษทรายหลายๆขั้นตอนการเสียเวลาจากการขัดได้เป็นอย่างมากสำหรับการใช้ปืนพ่นสีพื้นที่ถูกต้องนะครับปืนพ่นสีพื้น SATA สามารถพ่นสีที่มีความเข้มข้นสูงนะฮะไปสู่บนชิ้นงานด้วยแรงดันลมที่ต่ำนะครับเราอาจจะใช้ลมในการพ่นสีเนี่ยตั้งแต่ 1.5 บาร์นะฮะหรือ 1 บาร์หรือจะใช้ 2 บาร์ก็ได้แล้วแต่ว่าเราต้องการความเนียนในการพ่นขนาดไหน กรณีที่เราต้องการพ่นสีพื้นเพื่อเกาะเหล็กเราไม่จำเป็นจะต้องใช้ลมแรงนะฮะเพราะว่าเราต้องการสีพื้นปริมาณสีพื้นเนี่ยเกาะไปที่ชิ้นงานเหล็กนะและหลังจากนั้นเราต้องมีการขัดรูปอีก ดังนั้นเราก็ใช้แรงดันลมต่ำๆนะฮะแต่สิ่งที่เราต้องการคือ ให้มันออกจากปืนด้วยแรงดันลมต่ำเสร็จแล้ว ให้ได้พื้นที่หน้ากว้างด้วย ลดการฟุ้งกระจายด้วยได้งานเร็วด้วยนะฮะได้งานเร็วหมายความว่าไงหมายความว่าปืนพ่นสีพื้นของ SATA เนี่ยพ่นออกไปเนี่ยเที่ยวหนึ่งอาจจะได้ประมาณสัก40ไมครอน หรือ50ไมครอนถ้าเราต้องการเน้นเนื้อมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าปืนพ่นสีพื้นทั่วๆไปนะฮะไม่สามารถที่จะพ่นได้ความหนาประมาณที่ต้องการ ประกอบกับชิ้นงานที่มีความกว้าง ปืนพ่นธรรมดาที่ไม่ได้ออกแบบสำหรับสีพื้น เราไม่สามารถจะทำงานให้ได้เร็วตามความต้องการได้ SATA ได้ออกแบบปืนพ่นสีพื้นมา 3 เทคโนโลยีนะครับ เทคโนโลยีแรกก็คือเป็นระบบ RP สำหรับสีพื้นที่ต้องการความเนียนเพื่อเราได้ขัดน้อยๆ หรือไม่จะเป็นพวกสีพื้นประเภท wet on wet นะฮะสีพื้น wet on wet เนี่ยถ้าเราไม่มีปืนพ่นสีพื้น wet on wet เราก็จำเป็นต้องไปใช้ปืนพ่นสีจริง ซึ่งมันถูกออกแบบมาสำหรับการพ่นสีเพื่อให้มีฝอยละเอียดนะฮะฝอยละอองที่ละเอียดเพื่อเกลี่ยไปบนชิ้นงาน แต่คุณสมบัติของสีพื้นคือต้องการพ่นให้สีพื้นออกมาเนียน ถ้าเราเลือกใช้ปืนพ่นสีให้ถูกกับลักษณะงานก็จะได้งานตามต้องการ นอกจากระบบ RP ก็จะเป็นระบบ HVLP นะฮะ HVLP ก็เน้นเรื่องของปริมาณสีที่ไปติดบนชิ้นงานนะครับ ต้องการให้มันติดชิ้นงานมาก ฟุ้งกระจายน้อย ไม่ต้องจำนวนเที่ยวมากเกินไป อาจจะแค่เที่ยวหรือ 2 เที่ยวก็พอเพียงกับความต้องการนะจากนั้นเราก็จะมาขัดรูปผิวเพื่อที่จะเตรียมพ่นสีจริงต่อไป ปืนพ่นสีพื้นระบบ HVLP ส่วนใหญ่ก็จะใช้กับสีพื้นประเภท High Build หรือว่า Extra Filler ที่มันมีเนื้อเยอะนะครับ ยังมีปืนพ่นสีอีกรุ่นหนึ่ง เราเรียกว่าปืนพ่นสี SATA 700 BP นะฮะ อันนี้สำหรับพ่นสีพื้นประเภท โพลีเอสเตอร์ สีพื้นโพลีเอสเตอร์เป็นสีพื้นที่ถูกออกแบบมาเพื่อกลบรอยเส้นกระดาษทรายที่มีความลึกมากๆ อย่างสมมติคุณขัดด้วยเบอร์ 80 แล้วคุณจะทำขั้นตอนต่อไปเป็น finish เลยเนี่ย คุณต้องมีสีพื้นตัวนึงที่มันมีคุณสมบัติในการกลบรอยเส้นได้ดีนะครับ ก็เป็นสีพื้นโพลีเอสเตอร์ SATA ก็ทำปืนพ่นสีสำหรับสีพื้นโพลีเอสเตอร์ขึ้นมานะฮะหรือบางคนจะเรียกว่าเหมือนเอาสีโป๊มาพ่น ซึ่งพ่นออกมาแล้วก็จะได้ความหนาของฟิล์มสีเยอะมากนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่คุณสมบัติของสีพื้นแต่ละยี่ห้อที่เขาออกแบบมานะครับ